แม่ผึ้งกำลังจะก่อไฟนะคะเพื่อนๆแม่ผึ้งจะทำกับข้าวกินนะคะ ชีวิตบ้านๆของแม่ผึ้งนะแม่ผึ้งก็ ไม่ค่อยชอบใช้เตาแก๊สนะแม่ผึ้งกลัวแก๊ส กลัวแก๊สระเบิด น้ำมันพืชใช้แล้วนะคะเพื่อนๆทอดอะไรก็ช่างเหลือ อย่าทิ้งนะคะ แล้วก็ใช้กระดาษทิชชู่นะ ใช้กระดาษทิชชู่นะคะ จุ่มไปเลย เดี๋ยวแม่ผึ้งจะพาเพื่อนๆไปเก็บตะไคร้เนาะ เที่ยงพอดีค่ะหิวข้าว ยังไม่ได้กินข้าวเช้า มัวแต่ทำนู่นทำนี่ทำนั่น เพิ่งจะคิดได้ว่าอยากกินไอ้หมกหม้อไข่ปลาสลิดจ้ะ เดี๋ยวแม่ผึ้งพาเพื่อนๆมาเก็บตะไคร้ก่อนเนาะ ตะไคร้ขาวนะคะเพื่อนๆเป็นพันธุ์เกษตรนะคะ แม่ผึ้งว่าจะไอ้ ขยายพันธุ์ โอ้ย โอ้ย หักซ้ำ ว่าจะไม่ให้เขาหัวคนหลุดออกมาหลุดซ้ำ ไปแล้ว สองต้น กระท่อมคนจนจ้ะเพื่อนๆ ที่พักผ่อนหย่อนใจของแม่ผึ้งนะ <laughs> ที่ทำคลิป ทำกับข้าว ถ้าขี้เกียจ ใช้แก๊สก็มาทำตรงนี้แหละสบาย นะ เดี๋ยวเราจะไปหาวัตถุดิบกันเนาะ ได้ตะไคร้แล้วก็ต้องเอาใบมะกรูดเครื่องปรุง ใบไอ ใบแมงลักผักกระแยงเนาะต้นหอมมีหมดนะคะในสวนของแม่ผึ้ง เดี๋ยวเราไปหากันเนาะ นี่นะคะ แม่ผึ้งก็ได้เตรียม พริกแกงเสร็จแล้วเนาะเดี๋ยวเราจะมาหั่นกันนะคะ แดดกำลังร้อนเลยนะคะเพื่อน เดี๋ยวแม่ผึ้งจะพาเพื่อนๆไปเก็บไอ้นู้นนะเห็นไหม ผักขะแยงจ้าเดี๋ยว เราจะเอามาใส่ไอ้หมกหม้อไข่ปลากันเนาะ นี่ โอ้ยร้อนร้อนแม่ผึ้งเอาร่มมากางนะ นี่นะคะ ถ้าไม่กางก็คือจะร้อนมากเนาะ นี่นะก็ แค่นี้ก็พอแล้ว ใส่เยอะมันจะขิวนะ ค่ะ นี่ก็เป็นใบแมงลักนะคะเพื่อนๆแม่ผึ้งไปเก็บมาเนาะไม่ได้ถ่ายให้เพื่อนๆชมเนาะ ว่าแดดมันร้อนนะคะนี่ แล้วก็ต้นหอมมันอยู่ตรงนู้นตรง ไอ้ ต้นแตงกวานะเดี๋ยวแม่ผึ้งไปเก็บก่อนนะคะ ร้อนมากค่ะ กำลังเที่ยงนะพอดีเลยแม่ผึ้งกำลังทำกับข้าวนะคะ สวัสดีค่ะเพื่อนๆพบกับแม่ผึ้งร้อยแปด Life เหมือนเดิมค่ะวันนี้แม่ผึ้งจะพาเพื่อนๆมาทำ หมกหม้อไข่ปลาสลิดนะคะเพื่อนๆนี่เนาะไข่ปลาสลิดนี่เลยนะคะ แม่ผึ้งได้เอามาลวกน้ำร้อนแล้วนะทำความสะอาดเรียบร้อยล้างก่อนลวกก็สามสี่น้ำเลยนะแล้วก็เอามาลวกน้ำร้อนอีกนะคะเพื่อดับกลิ่นคาวเนาะ แม่ผึ้งนึกอยากจะทำเป็นแบบหมกหม้อเป็นอ่อมน้ำเอ้ยเนาะนั่นแหละคล้ายๆอ่อมนั่นแหละก็จะมีนี่นะคะผักกระแยงผักกระแยงผักขะแยงผักมะออมผักอีอมจะเรียกยังไงก็แล้วแต่จะเรียกเลยนะคะเพื่อนๆ ผักขะแยงจากกระถางของแม่ผึ้งเลยหอมมากเลยนะ หอมเหมือน เหมือนที่เก็บมาจากทุ่งนาเลยนะคะ ก็เครื่องปรุงก็จะมีแค่น้ำปลาน้ำปลาร้ารสดีแล้วก็ผงชูรสนะคะแล้วก็จะมีไอ้นี่ ใบมะกรูดพริกแล้วก็ข่าหั่นเป็นแว่นแล้วก็มีพริกแกงในครกที่แม่ผึ้งตำเนาะ แล้วก็จะมีนี่เลยสำคัญ ส่วนนี้ก็คือไข่ปลาสลิดนะคะแม่ผึ้งได้ลวก เรียบร้อยแล้วนะแม่ผึ้งซื้อมาเนี่ยในถาดเนี่ยหนึ่งร้อยหกสิบบาทนะคะเพื่อนๆ อันดับแรกนะคะก็ จะนำไข่ปลาลงหม้อเลยจ้ะ พริกจ้าพริกแกงเนาะที่เราตำเมื่อกี้นะคะ แล้วก็แม่ผึ้งจะเอาน้ำล้างครกสักน้อยนะคะ ล้างครกไปจ้ะ อี รสดีนะคะ ครึ่งช้อนโต๊ะ ผงนัวนิดหน่อยนิดหน่อยพอไม่ต้องเยอะดอก น้ำปลาร้านะจ๊ะนิดหน่อยเด้ออย่าเยอะ โอ้ยแมงวัน ประมาณ หนึ่งช้อนโต๊ะนะคะ น้ำปลานิดหน่อยเด้อไม่ต้องเยอะเดี๋ยวเค็ม ไปก็จะใส่ ใบมะกรูดหัวข่าแล้วก็พริกนะคะ ใบมะกรูดลงไป หัวข่าใส่ลงไปแล้วก็พริก ใส่ลงไปเลย เอาไปตั้งเตาเลยค่ะเพื่อน นี่นะ เดี๋ยวเราให้เขาเดือดก่อนเนาะค่อยมาคนนะคะ โอ้โห มีภาพกระตุกเล็กน้อย คนจ้า คนได้ เขาเดือดแล้วนะเพื่อน ต่อไปเราก็จะ ทำการไอ ใส่ผักเครื่องหอมต่างๆนะคะเพื่อน ผักที่เราเก็บมานะ ผักกระแยงจ้าผักกระแยง โอ้ย ใบแมงลัก ต้นหอม ผักสดจากสวนเลยนะคะ แล้วก็ คนให้เขา สลดนะ เดี๋ยวเขาจะไหม้นะคะเพื่อนโอ้ แม่ผึ้ง ไอ้คนให้เข้ากันเนาะผักนะคะ เดี๋ยวให้ผักเขาสุกก่อนเนาะเดี๋ยวเราค่อยมาดูกันนะคะเพื่อน สุกแล้วค่ะเพื่อนๆ สุกแล้วนะคะเดี๋ยวแม่ผึ้งจะเอาลงแล้วนะคะ จะจะจัดใส่จานนะคะ หมกหม้อหมกหม้อโอ้ย เฮ้ย นี่นะคะเพื่อนๆหมกหม้อไข่ปลาสลิดของแม่ผึ้งก็เสร็จแล้วจ้านี่เลยนะคะ ก็แม่ผึ้งก็ไม่มีข้าวเหนียวเนาะไม่ได้กินข้าวเหนียวนะคะแม่ผึ้งกินแต่ข้าวเจ้านะคะถ้าอยากกินข้าวเหนียวก็คือต้องไปซื้อหรือวันหนึ่งเนาะ มาค่ะมากินด้วยกัน น่าทานมากเลยนะคะเพื่อนๆ อือหือ ไข่ปลาสลิด อืม รสชาติพอดีเลยนะเพื่อนๆ ไม่เค็มนะคะ แม่ผึ้งจะลดเค็มเด้อ ความดันขึ้นเยอะเลย อืม อืม อร่อย อืม ครับ